สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวอดุลย์คนอุดร Channel คลิปนี้ครับมาไปเบิงหน้าฮ้านหน้าเวทีและก็ช่วงอีหล่าน้อยขึ้นฮ้านขึ้นเวทีของศิลปินผู้ไทยพี่น้องสะออนคักครับสุดสีชมพูอ่องต้องตาหักบ่ครับลูกสาวพ่อพ่อแม่ครับ เมื่อวานนี้ครับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งพ่อโจเดินทางไปร่วมงานนะครับเปิดฤดูกาลของทางศิลปินผู้ไทยพี่น้องคลิปนี้สิเอาบรรยากาศหน้าฮ้านหน้าเวทีพ่อลูกครับความสนุกความม่วนความสะเดิดครับซึ่ง ศิลปินผู้ไทยกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ก็สิเป็นหมอลำคนละสไตล์คนละแนวเด้พี่น้องถ้าเป็นสไตล์ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็สิสะเดิดนะครับม่วนนะครับเตยอย่างเดียวส่วนศิลปินผู้ไทยนี่สิเป็นลักษณะของคล้ายๆกับลำขอนแก่นเนาะคล้ายๆกันพี่น้องครับก็สิคนละแบบคนละแนวนะครับความม่วนความสนุกก็แล้วแต่ผู้มักครับ เรียกว่าอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งครับมื้อนี้นะครับไปสะเดิดเทิงเวทีศิลปินผู้ไทยไปให้ FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับได้สัมผัสบรรยากาศของศิลปินผู้ไทยโอ้สะอ่อนคือกันเด้พี่น้องครับดนตรีเพิ่นแสงสีเสียงกะบ่ธรรมดาคือกันนะครับผู้ว่าเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานที่จ้างเพิ่นไว้นี่โอ้สมเกียรติสมศักดิ์ศรีครับศิลปินผู้ไทยเนาะเปิดหูเปิดตาของFC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC อีหล่าน้อยไปนำกันเพราะว่า ทำซ้ำได้ไปเบิ่งเนาะได้ไปเห็นครับผู้ลงคนเพิ่นก็เป็น FC อยู่แล้วล่ะครับ FC เพิ่นก็หลายอยู่แล้วล่ะนะครับแต่ FC ทางศิลปินผู้ไทยก็จะได้เห็นความสามารถโชว์ของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งพ่อโจนะครับ FC ทางสาวน้อยก็จะได้เห็นความม่วนความสนุกของศิลปินผู้ไทยเพราะว่าหมู่บ้านนี้ครับมีกลุ่มปิดนะครับมีกลุ่มปิดทางศิลปินผู้ไทยประเทศกลุ่มปิดขึ้นมานำนะครับมีไลฟ์สดกลุ่มปิดพร้อมนะครับตอนนี้ก็ถือว่าทุกวงแล้วครับพี่น้องเวลาที่เปิดฤดูกาลปิดฤดูกาลเพิ่นก็จะมีการไลฟ์สดกลุ่มปิดเกิดขึ้นให้ FC แฟนคลับที่บ่ได้เดินทางไปหรือว่าบ่ได้ไปนาการนางานได้เบิ่งนำก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสร้างรายได้เนาะพี่น้องเนาะนี่ก็ถือว่าเป็นแนวคิดที่ดีครับ เอามาเว้าถึงลูกสาวจังหน่อยพี่น้องครับโชว์แรกออกมานะครับก็เป็นโชว์ของพ่อโจครับโดนแล้วครับที่บ่เห็นพ่อโจขึ้นเวทีแล้วก็ร้องเพลงครับพี่น้อง จับไมค์ร้องเพลงครั้งแรกของพ่อโจก็ว่าได้ครับอยู่เวทีของศิลปินผู้ไทย ทุกเทื่อนี่แต่เพิ่นอยู่วงเจ้าของนี่เพิ่นก็อยู่ทั้งหน้าฮ้านพุ่นครับ กดอันเอียงก็ CO2 นะครับกดควันอยู่พุ่นนะครับปรากฏว่าไปเวทีศิลปินผู้ไทยนะครับพ่อโจก็จับไมค์ขึ้นร้องเพลงครั้งแรกของฤดูกาลกาว่าได้พี่น้องครั้งแรกของฤดูกาลนะครับเรียกได้ว่า ยังเสียงดีคือเก่าครับพ่อโจเนาะอยากให้ขึ้นเวทีสาวหน่อยอยู่เด้อพ่อโจนะครับคู่กับอีหลาหน่อยเนาะเวทีเจ้าของบ่ได้ขึ้นเด้พ่อโจบ่ได้ขึ้นร้องเพลงเลยนะครับหลังจากเปิดฤดูกาลแม่นบ่พี่น้องนะครับหลังจากพ่อโจร้องเรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นคิวของลูกสาวนะครับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งก็ได้นำบทเพลงเพชรชาวดินพี่น้องเพชรชาวดินไปโชว์บนเวที ศิลปินผู้ไทยครับ แดนเซอร์นะครับทีมแดนเซอร์คนทำโชว์กับบ่แม่นไผอื่นไกลพี่น้องก็คือครูปอกับครูไก่นั่นนะครับ <laughs> ที่ทำหน้าที่นะครับเฮ็ดโชว์นี่ให้กับลูกสาวและก็ ดนตรีต่างๆเนาะสคริปต์ต่างๆก็สิเป็นครูปอเป็นคนว่างให้นะครับตอนนี้ช่วงนี้เพิ่นก็ไปอยู่ทางศิลปินผู้ไทยหลังจากที่เพิ่นออกจากสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับก็ถือว่าลงโตพี่น้องครับม่วนสะเดิดพ่อแม่ทางหน้าฮ้านหน้าเวทีของศิลปินผู้ไทยก็ให้การตอบรับให้การต้อนรับอีหลาน้อยเป็นอย่างดีครับและก็เมื่อคืนก็มี มาลัยเฉพาะกิจนะครับมาลัยเฉพาะกิจนะครับ ครึ่งแสนอยู่พี่น้อง ครึ่งแสนอยู่เกิน 5-6 หมื่นอยู่อีหลาน้อยก็ได้มาลัยหน้าฮ้านหน้าเวทีแล้วก็ได้รับความฮักความเมตตาจากพ่อวีวีรพงษ์วงศิลป์เนาะถือว่าเป็นบรมครูครับทางการร้องการร่ำนะครับศาสตร์ศิลป์ทางการร้องการร่ำก็ถือว่าไปเยี่ยมยามนะครับไปเยี่ยมยามเมื่อวานนี้พอการใช้กะไปนะครับตั้งแต่เว้นๆพุ่นนะพี่น้องไปซอยไล่กลุ่มปิดขายบัตรกลุ่มปิดแล้วก็ไปซอยซื้อบัตรนะครับแจกบัตรฟรีหน้างานถือว่าเป็นความฮักความแพงครับถือว่าเป็นความฮักความแพงเป็นมิตรภาพ ของหมอลำพี่น้องพอการใช้ก็ได้นะครับตาฮักตาแพงครับสำหรับพอการใช้เนาะนะครับแล้วก็ทีมงานรถตู้ครับทีมงานรถตู้ก็มาครบเลยนะครับมาครบสำหรับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งมีพ่อเอกแม่หน่อยก็มารวม อยู่ศิลปินผู้ไทยนำเพราะว่าเพิ่นสิไปต่อเด้นะครับมื้อแลงครับพี่น้องอีหลาน้อยหลังจากเสร็จจากศิลปินผู้ไทยนะครับ กะสิไปทางนครพนม ไหลเรือไฟนครพนมนะโอ้มาเป็นตะมวนถลามื้อแลงวันศุกร์พร้อมพี่น้องวันศุกร์ช่วงนี้ฝนก็บ่ค่อยมีแล้วนะเนาะวันศุกร์นะครับพี่น้องก็สิหยุดเด้เสาร์อาทิตย์เนาะไปกันหลายๆพี่น้องครับไปทางพุละนครพนมครับอีหลาน้อยสาวน้อยเพชรบ้านแพงทีมงานเต็มวงครับอยู่ทางจังหวัดนครพนมเนาะเว้าถึงบรรยากาศของการโชว์อยู่ศิลปินผู้ไทยพี่น้องครับรู้สึกว่านะครับเวทีใดกะเอาอยู่อีหลีลูกสาวเนาะนะครับโดยเฉพาะ ระดับการร้องการล่ำหรือเสียงของเพิ่นนี่ครับพี่น้องนะเสียงของเพิ่นนี่ฟังหน้าฮ้านหน้าเวทีนี่โอ้ยสะเดิดครับแล้วก็ เสียงยังใสอยู่คือเก่าพี่น้องเสียงยังใสอยู่คือเก่าบ่ว่าใส่ไมค์ตัวใดเนาะเมื่อคืนเพิ่นได้ใส่ไมค์เจ้าของบ่บุเนาะครับน่าจะเป็นไมค์ของทางวงครับก็ยังเสียงดีคือเก่าพี่น้องนี่แหละนักร้องดีบ่ต้องโทษไมค์พี่น้องครับ บ่ได้ย่องเด้พี่น้องลองไปฟังเบิ่งเด้อลองนำฟังเบิ่งครับ ช่วงโชว์ของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับและก็ที่สำคัญคือบวกกับพ่อโจครับพ่อโจอยู่เทิงเวทีกับลูกสาวนี่นะครับเพลงเฮ็ดให้ FC แฟนคลับสาวน้อยเองนะครับมีรอยยิ้มเห็นลูกสาวกับพ่ออยู่เทิงฮ้านเทิงเวทีพี่น้องนี่ล่ะคือความปังเนาะ ว่าแต่อยู่ใสอยู่นำกันพ่อลูกนะครับถือว่าปังๆนะครับบุญบารมีคือเรียกว่า บารมีเพิ่นหนุนกันนะครับพ่อกับลูกนะครับ เพราะว่านี่เรียกว่ากลุ่มทั้งกลุ่มปิดทั้งหน้าฮ้านของศิลปินผู้ไทยกับอาญะครับเพิ่นมีถ่ายทอดพร้อมเด้ถ่ายทอดสดกลุ่มปิดไลฟ์สดกลุ่มปิดพร้อมถือว่าเป็นอีกช่องทางหนึ่งของวงการหมอลำกันแล้วกันเนาะในการสร้างรายได้พี่น้องครับและก็ที่สำคัญคือเฮ็ดให้ FC แฟนคลับครับได้เห็นนะครับได้เห็นโชว์ได้เห็นการแสดงนะครับที่สมบูรณ์แบบของศิลปินผู้ไทยนะครับผู้ที่ติดตามนะครับก็ได้เห็นเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานก็ได้เห็นก็ถือว่านะครับผู้ทั้งไก่นั่นแหละได้สนับสนุนวงเพิ่นพร้อมเนาะเอานะครับถือว่าอลังการครับเวทีโชว์ต่างๆลงตัวสำหรับศิลปินผู้ไทยและก็เจ้าภาพเจ้าการเจ้างานเจ้าการเจ้างานครับที่ว่าจ้างเอาไว้นะครับก็ถือว่าเหมาะสมศักดิ์ศรีครับสมศักดิ์ศรีนะครับเป็นหมอลำอีกวงหนึ่งนะครับที่คุณภาพนะครับศิลปินผู้ไทยแต่ก่อนเพิ่นวง ของวงอันวีรพงษ์วงศิลป์เนาะนะครับวงดนตรีวีรพงษ์วงศิลป์เพิ่นก็เปลี่ยนเป็นศิลปินผู้ไทยนะครับบริหารงานโดยพ่อวีรพงษ์และก็ลูกชายเพิ่นครับนะเอาถือว่าอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับก็ได้ไปนะครับซอยการซอยงานพ่อวีรพงษ์ตามคำมั่นสัญญาเนาะเพิ่นมาขอเลยเด้นะครับเพิ่นมาสาวน้อยเพชรบ้านแพง2รอบเลยนะครับรอบ meeting ครับรอบที่2ก็ขอพ่อโจเลยว่าต้องไปให้ได้มื้อวันที่2ปรากฏว่าก็พอดีเนาะพอดีที่เพิ่นว่างจากงานแล้วก็ช่วงนี้นะครับเพิ่นก็เตรียมโชว์ใหม่ วันที่17ตุลาพะนะสิเปิดวงใหม่พะนะ พ่อโจบ่คักใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่คักใจว่าซั่น มันยังบ่คักใจเพิ่นอยากเปิดวงใหม่ทุ่มเป็นหลักล้านอีกแล้วพี่น้องครับสำหรับโชว์ใหม่โชว์ของลูกสาวโชว์ของพี่ออมแอมโชว์ของพี่ออฟสุรพล เฮามาเบิ่งครับว่าสิเป็นจังไดเนาะนะครับ เรียกว่าแบรนด์ของบอสโจนะครับแบรนด์สาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่เฮ็ดให้ผิดหวังอยู่แล้วครับสำหรับคนที่มักม่วนมักสะเดิดพี่น้องครับสาวน้อยลำเพลินเต้ยสะเดิดฟังแต่ว่าเต้ยสะเดิดโลดพี่น้องเนาะเอาคลิปนี้ครับเบ้าดุลขึ้นมาเว้าสำนีก่อนนะครับอย่างคลิปหน้ามาพอกันใหม่มื้อแลงนะครับไปพ้อลูกสาวอยู่นครพนมพี่น้องครับพี่น้องทางนครพนมไปได้หลายเด้อนะครับเอาคลิปนี้ไว้สำนีคลิปหน้าพอกันใหม่สวัสดีครับ